บทสวดธรรมจักกบปวัตนสูตรอนุตรังอภิสัมโพธทิงสัมพุจิตวาตถาอคโตปัธมังยังอเทเสสิธรรมจักกังอนุตตรังสัมมาเทวาปวัตเโต लोके अपतिवात्मया यथा घाता उभो अन्ता पतिपति च मात्मा चतुः सवालयशचे सो विशुधानथात्स्नाम् ेषितां धर्मराचेना संभोधि कृना नामेन विसुतां सुतां धर्म Stantampanse ඒwamime suang

ปาปจิตเตนะนะเสวิตาพาโยจายังกามสุขามัสุขันิการุโยโคเหนโยกามโมปุถุจนิกโกอนาริโยอนัตสันติโตโยจายังทาทากิรมาทานุโยโคโต ขออนาเรยอนาตัสานิโตเอเตเตเพียขเวโอโออันเตอนุปักขามะมะชิมาปฏิปทตหาตถาคเตนะอภิสัมโธทาจักกุกรเนยานุครเนโอปัสสัมายอภิญญาญาสัมโธ

và tề aya mẹ và ariyo adham ke ko ma ko saya te tham samma te te samma samga po samma va ja samma wo samma sati sama samadi ayang ko sape kaweman cima patipa ta tattha kate na ati sampo ta jatokarane ya na ข้าพนัเทคะเวตุขังภาริยสัจจังชาเตเปทุคขาชราเิทุคังมรณาปิทุกคังโสกปริเทวทุกขคตมนาสุปายาสาเปทุคขาอภิเยหิสัมปโยโคทุกโคปิเยหิเวปโยโค ko tuh ko yam pejang nagra pati tam pe tuh kang tuh kan yitang ko panape ya yang dan habo no pavika nam kirana sahakata tatra ตาตาตาพินันทินีใสยาเททางคามตานหาภาวตานหาวิภาวตานหาอิทางขอปนะเพคะเวทโทคานิรธโทอาริยาสัจยอตาสาเยวตานหายาเสสวิราคานิโรธโทจากขอปเตเนสศกุ ขอโบติอานาลอยทังขอปนิเพฆเวตวะคดิโรตคาเิเนปเิปทาอริยสัจจังญาเมวะอริโยอาทังคีโกมาขอสยยาเททางสัมมาเทเทสัมมาสังคัปโกสัมมาวาจาสัมมา กัมันตสัมมาอาชีวสัมภาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ ทางทุกทางอริยสัจจันติเมีเขเวผัแอนันตสเตสทามเมสสจาโคุปาปิญาณุปาปิปัญญาุปาทิเวชาอุปาิอรลโกอุปาทิตังขอปณิทางทุกขังอริยศาสจ ตังปะริญญาจันติเม่เพรฆะแหวปพ่ออนันต์หมดโสเตโสทามแม่โสจาโคขัตปาทิญาณังขัทปาทิปัญญาขัทปาทิเวชญาขัทปาทิอาโลโกขัทปาทิตังขอปานิทังตัวขังอริยสัจจังปะริญญาตังติ เมผีขเวโปเีอนันโนสุเตสุธรมเมสุจักุอุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติเวชาอุตปาติอารถโกุตตาปาติอิทังโทขสมุทโยอริยสัจติเมผีขเวโปเีอนันโนสุเต โสรรมเมโสจาโคโอทัปปิญาณังอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอาโลโกอุอทปาปิตังโคปนิทังตัวขาสมุทโยอริยสัจจังปหาตาปันติเมผีขเวโปเพอนันโนสุเตโสทามเมโส Thank โตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติเวชะโอตถปาติอาโลโกอุตตปาติตังข้อปะนิทังตัวคาสมุทโยอเนียศาสจังปะเฮนันติเมะเพีคะเวปโปเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจาคขงอุตตปาติญาณังอุตถ อตปาทิปัญญาอุตถปาทิเวชฌาอุตถปาทิอาโลโกอุอตปาทิอิทังโตคันิโรโตอริยสัจจันติเมผิขเวภวเพออนนุสุเตสุธมเมสุจักโคโอตถปาทิญาณังอุตถปาทิปัญญาอุตถปาทิเวชฌาอุตถปา ติอาโลโกอุตปาติตังโคปนิทังตัวกันิโรธาอริยสัจจังสัจิกาตตาพันติเมเพฆเวผูเพอนันโนสุเตสุธมเมสุจาคมุตปาติญาณังุตปาติปัญญาอุตปาติวิชฌาอุตปาติอาโล โกอุตตปาติตังโกปนิตตังโตคาเนโรโตอริยสัจจังสาสิกะตันติเมเพฆะเวผัเแอนนนวสุเตสุธรรมเมสุจักุมอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติเวชังอุตตปาติอิตา ตัวคันิโรธตคามิเนปฏิปทาอริยสัจจันติเมเพฆเวโปเตอานนทสุเตสุทัพเมสุจาคอุตตปาทิญาณุตตปาทิปัญญาอุตตปาปิเวจจาอุตตปาปิอารุโกุตตปาปิตังโคปนิทังตัวคันิโรตคา มิเนปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาพันติเมเพขเวปุเพอนโนสุเตสุธรรมเมสุจาคุมุทปาติญาณาอุทปาติปัญญาอุทปาติวิชญาอุทปาติอาโลโกอุทปาติทางขอปนิทางตัวขันิโรธกทา มิเนปติปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมเพขเวโปเปอนันโตสตเสสุธมเมสุจักโอุถปาติญาณังอุะปาติปัญญาโอถะปาติเวชญาอุะปาติอาโลโกโอุะปาติญาวะเกวันจะเมเพขเวอิเมสุ ตัตุวอาิยสัจเจสุเอวันติปริวัตังวัสสการังยถาบุตังยานาธสนาสเวสสุังอโหสิเนวตาวะหังเพเวสเทววะเกลโลเสมาระเกสปรมะเกสสสนะปรามณิยาปชาย เทวานุสายอนุตรงสามาสัมพเถีงอภิสัมพทอปจันยาสิงยาตจะขคเมเพคเวอเมสจตตโสอริยสัสเจสุเอวันในปริวัตตางทวตสากาลังยาถาพูตังยานาาสนังสวิสสทั อาโหสิอาหังเทเวสตเทวเกโลเกสมาระเกสพรมเกสสมณพรามณนยาปชายะสเทวมโนสายานุตรังสัมมาสัมพเทอภิสัมโพปาจันญาสิงญานันจพนเมทัสนางอุทัปา เทอะโกปาเมวิโมติอายมันติมาชาเทนาติธานิปุนะพวติอิตมะวจักภะควะอาตมนาตันจาวะคิยาเพโคภะคะวะตทัสสิตังอภินันโทุหิมาสเมจจพปนเวียญาการนาสเมิพันยมาเนอายญาส ตกอนัญญยาสาวรชังเวตมลังธรรมาจากคงอุตปาฏิยังเกลิสมุทยธรรมมังสาปนธรงนิโรธธรรมมันติปวติเตตพระกวตาธรรมาจากแก่ภูมิเทวาสาธมนนสาวาสุเกตธรมพรกวัตภาราน นาสียังอิสปตะเนมิคาทายะาโนตารังธรรมจากังปวัสติตังอภัติวติยังสัมเนนนาวะพระมเนนนาวะเทเวนาวะมาเรนาวะพระโมนาวะเกะจิวารุตสัมเณติโอมานา sáng tạo tạ tụng maharaji ka teoar sáng tầm anon sao we sung tạ tụng maharaji ka nang teoar sáng tầm anon sao we sung tạ tụng sanang we วาวนางสัตตังสุตตะวายามาเทวาสัตตมโนนสาวเวสรงยามานังเทวานังสัตตังสุตตะวตุสิตาเทวาสัตถมโนนสาวเวสรงตุสิตานังเทวานังสัตตังสุตตะวเดมานาลาเต

च देवा सामनो सवेशो राम परे सेवाना सा श्रुतवाह परोहिता ध साो राम परोहिता नवाना सातवा महा ब्राह्मदेवा สัตตมานสทาเวสรงมหาปรหมมานางเทวานังสัตตังสุตวะปริตตาภาเทวาสัตตมานสทาเวสรงมาริตาภานังเทวานังสัตตังสุตวะอัปปมานาภาเทวาสัตตมานสทาเวส apa manang panang dewa nang satang sutawa apasara dewa satamanon savesong apasara nang dewa nang satang sutawa paritta supa dewa satamanon savesong paritta

ทางสุตตะวะเวหาพลาเทวาสัทธมานนสเวทรงเวหาพลานังเทวานังสัตตังสุตตะวะเวหาเทวาสัทธมานนสเวทรงอวิหานังเทวานังสัตตังสุตวาอาตาปาเทวาสัตธมานน สาเวสงอาตาปานังเทวานังสัตตังสุตวาสสุธันสาเทวาสัตตมโนนท์สาเวสงสุธันสานางเทวานังสัตตังสุตวาสุทัสสีเทวาสัตตมโนนท์สาเวสง ทานเสนาเทวานางสัตตังสุตวะอคเนธะเทวาสัตตมโนสาวเรสงเอตัมพระเขววตาภารานสิยังเอเสปตะเนมิขาทายอนุตารังธรรมมจากังปวัตติตัิวยังสัมเนนวาประ मने न वा देवे न वा मारे न वा ब्राह्मुना वा केन อติหะเตนะคะเนนะเตนะโมหนเตนะยาวะพระมะโลกาสะโอคาจิอะยานจะทะสะสหาดสีโลกะทาโทสังกัมปิสัมปะกัเติอะปะมาโนจะโอลารโอทาโสโลเกปาตุระโหสิอธิกัเม เทวเทวานังเทวานุภาวะอัตโขปะขวาอุทานังอุทาเนสิอันญาสิวตตโพกนทานโยอันญาสิวตตโพกนทานโยติจิติทังอายญาสมาตโกนทานยาสานญากนทานโยตเววนามา i ah,